สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับผมเองบาวาที่กับพาพี่พาน้องมาหางวดไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมกะอยู่ในช่วงสงกรานต์พอดีครับพี่น้องนะครับทักทาย FC ทุกท่านที่กลับมายามบ้านยามซองนะครับกลับมาหาพ่อหาแม่กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนนะครับผู้ไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมื้อนี้อีกหนึ่ง EP นะครับผมเอาใจช่วงเทศกาลสงกรานต์จักหน่อยครับพี่น้องพามาเบิงงัวใหญ่งัวยักษ์นะครับไปหางัวทองใส่ใหญ่ใส่บิ๊กมื้อนี้ที่อแมนดาฟาร์มได้ครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายกับน้องอแมนดาจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอแมนดาฟาร์มเด้อจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์พอดีจ้าอีหลามีโปรพิเศษจ้าลดราคาให้พิเศษเลยจ้าช่วงสงกรานต์
เอามื้อนี้มีทั้งหมดจักโตครับมื้อนี้
ประมาณ8โตจ้า
8 โตนะครับผมก็จะเป็นงัวทองเนาะหลักๆเนาะ
จ้างัวทอง
เป็นงัวทองแล้วก็เป็นงัวแม่สาวด้วยครับพี่น้องมื้อนี้มีแต่ใส่ใหญ่ใส่บิ๊กเลยมี150 155พุ่นละพี่น้องไผมักหัวโล้นทองก็มีนะครับหรือแบบมีเขาด้านหลังนี่ก็เป็นลูกผสมบามันหูสันก็มีครับพี่น้องนะครับผมหลักๆนะครับมื้อนี้เท่าที่ถามข้อมูลไผมักลูก KF31 ในทองติดทองกับ31นะครับผมเด็ดๆแน่นอนนะน้องเนาะนะครับผมเอาก้อนไปรับชมงัวนะครับผมฝากที่ยูฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรไว้จักหน่อยนะครับผม
จ้า ฟาร์มอยู่บ้านแมดตำบลสะสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
เบอร์โทรติดต่อทางใดก็ครับผม
098 ค่ะ
098
563
563
1062 ค่ะ
1062นะครับพี่น้องนะครับผมเอาเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันว่าครับผม
เบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันจ้า
ถ้าอยาก add เฟซมาเป็นเพื่อนในเฟซสอบถามข้อมูลเข้ามาทางเฟซซื้อเฟซวางได้ก็ครับ
อแมนดาฟาร์มเป็นภาษาไทยจ้ะ
อแมนด้าฟาร์มเป็นภาษาไทยด้วยครับพี่น้องผมขึ้นรายละเอียดให้ใต้คลิปครับพี่น้องเอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่แรกกันก่อนนะครับผมตัวแรกนะครับเอาน้องอแมนด้าว่าเดี๋ยวพาเบิ้งแม่สาวก่อนนะครับเอาสาวน้อยไปก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะไล่จากสาวน้อยไปหานะครับงัวทองครับพี่น้องนะครับผมเอามาเบิ้งสาวน้อยตัวที่แรกนะครับผมลูกสาวพอได้ครับ
จ้ะ ลูกสาว SK581 ค่ะ
ลูก SK 581นะครับผมพริกแดง SK 581อายุกี่เดือนนะครับ
อายุ6เดือนจ้ะ
6เดือนนะครับผมอายุ6เดือนส่วนสูง100เท่าไรครับ
125ค่ะ
125ได้ครับส่วนสูงนะครับใบหลอดครบนะครับเนาะ
จ้าใบหลอดครบจ้า
เอกสารใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องนะครับผมเอาลูกพริกแดง SK 581ครับพี่น้องของวิไลฟาร์มครับพี่น้องสายพันธุกรรม งัวแดงทั้งสายครับพี่น้องสำหรับผู้มักสายแดงนะครับเอาโครงสร้างเต็มสาวผมว่าเกิน150ด้วยครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมโบดดีนะครับผม เอานะครับฟังราคาเปิดไว้นะครับผมหลายไปไหนครับผม
เปิดไว้39,000จ้ะ
30,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้องสำหรับเรทงัวแม่สาวหัวโหล่นนะครับพี่น้องตัวนี้เอาไปสตาร์ท F1 ก็ได้บ่ทันได้จดนะครับผมพี่น้องเอาไปจดเป็นฟาร์มของพี่น้องก็ได้นะครับผมเอาแม่ที่แรกผ่านไป
จ้ะหรือว่าผู้ใดอยากให้อแมนดาจดก็จดให้ได้จ้ะ
นะครับตัวนี้ ครับผมเอานะครับใครอยากให้จดก็อยู่ฟาร์มก็รับจดให้พร้อมนะครับเนาะ
จ้ะ
เอาต่อไปเอาตัวไหนครับ
ตัวที่สองแม่ทองไปเลยจ้ะ
เอาที่ 2เบิ้งแม่ทองครับพี่น้องบาทนี้นะครับผมมีแม่ทองนะครับใส่ใหญ่นะครับผมส่วนสูงกับอยู่ ร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
150บวกจ้ะ
150บวกครับพี่น้องแม่นี่นะครับในท้องพ่อใดอยู่ครับบัดนี้
ท้อง VL Lojo ค่ะ
VL Lojo นะครับผมเอานะครับของวิไลฟาร์มนะครับเนาะขอเบิ้งใบจังหน่อยนะครับ
จะท้อง4 เดือน
VL Lojo 6/122นะครับผมสายโลโจวิสกี้1/48เลยครับพี่น้องประกันท้องอาจจะเดือนครับตัวนี้
ประกันท้องให้4 เดือนจ้ะ
4 เดือนกว่าเป็นลูกที่ใดค่าท้องครับ
ลูกที่สองจ้ะ
ลูกที่2ค่าท้องนะครับพี่น้องแม่นี่นะครับการให้ลูกเป็นยังไงแม่นี่เห็นลูกคนบ่
โอ้ลูกตัวแรกเป็นของเป็นตัวเถิกจ้ะตัวผู้
ใส่ง่ายเลยเนาะ
โอ้หนาหนาจ้ะตัวผู้
นะครับ หนานะครับก็จะว่าเพราะว่าเบิ้งหูสันนะครับกับบ้านเฮาอาจจะเป็นลูกผสมบรามันนะครับแต่เรื่องโครงสร้างนี่สูงใหญ่นะครับผมแล้วก็
แม่นจ้ะ
นะครับบ้านเฮาเอิ้นชีดลางก็งามครับพี่น้องนะครับชีดลางนมบ่มีติงเนาะ
บ่จ้ะ
ตำหนิบ่มีประกันท้องให้ด้วยครับพี่น้องนะครับผม ท้องกับ VL Lojo นะครับเปิดไว้ร้านมาได้ครับตัวที่2
เปิดไว้59,000จ้ะ
59,000ครับพี่น้องตัวนี้ลำใหญ่ลำยาวดีครับพี่น้องนะครับหูสั่นนะครับได้
ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
ช่วงลำโตยาวนะครับหูออกเป็นบรามันตำหนิบ่มีจักมองนะครับผมเอาราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไว้ที่
59,000ค่ะ
59,000ราคานี้ยังต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้อง
ต่อรองได้จ้ะ
ตัวท่องมีคลิปอัลตราซาวด์ให้นะครับมาชมตัวจริงก้อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับลำยาวๆนะครับผมน้ำล่างดีๆแบบนี้ครับพี่น้องนะครับไผหาลูกผสมบรามัน
หรือว่าผู้ใดบ่แน่ใจว่า
นะครับ
เอ๊ะท้องหรือบ่ท้องไปฮอดคอกพี่น้องไปจับไปบายไปซาวท้องไปซาวได้เลยจ้ะไปตรวจได้เลยจ้ะ
ครับผม ครับผมเอาหาหมอที่พี่น้องเชื่อใจได้นะครับผมเพื่อมายืนยันกับหมอทางฝั่งของอเมนดาฟาร์มก็ได้ครับพี่น้องจะได้สบายใจกันสองฝ่ายครับต่อไปกับตัวทองคือกันครับพี่น้องตัวนี้กับลูกผสมบรามันหูสั่นด้วยครับพี่น้องไม่ได้ออกติดกระทบ
จ้ะ
นะครับส่วนสูงอยู่ราวๆ145เนาะ
147จ้ะ
147นะครับผมลูกที่ใดค่าทองอยู่ครับบัดนี้
ลูกที่สองจ้ะ
สองค่าทองอยู่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้นิสัย
โอ้นิสัยดีจ้ะ
เชื่องดีสังเกตว่ามันด่าทุกตัวเชื่องดีจับบายได้เบิดครับพี่น้องนะครับบ่ต้องกังวลเรื่องเอาไปเลี้ยงแล้วจะนะครับจับจูงว่าได้นะครับดูแลยากนะครับตัวนี้บ่ต้องห่วงนะครับ คำบ่เชื่องว่าดีอแมนดาเพิ่นว่าบ่เอาเขามาอยู่ในคอกในฟาร์มแน่นอนครับพี่น้อง
จ้ะ
จักเดือนในท้องบัดนี้
ท้องได้6 เดือนแล้วจ้ะ
6 เดือนครับพี่น้องรับประกันท้องให้ก็พอได้ครับขอเบิ่งใบจังน้อยนะครับ
ได้จ้ะท้องอเมริกา779 ค่ะ
อเมริกา 779ด้วยครับพี่น้องนะครับใบหลอดครบผสมเดือนกันยา65ครับพี่น้อง อเมริกา779ของกามปูฟาร์มนะครับพี่น้องเป็นพอพันธุ์ นะครับผมนำเขามาจากอเมริกาครับพี่น้องแบรนด์ HK 779นะครับผมพันธุกรรมสโมกิ้งกัน109/7หลายไปไหนครับเปิดไว้ขั้นพี่น้องมักอยากเอาไปรุ่นเบื้องลูกเพื่อนนี่
เอาใจโปรต้อนรับสงกรานต์เลยจ้ะเปิดไว้61,000จ้ะ
60,000กับอีก 1,000 บาทครับพี่น้องนะครับผม
ราคานี้ยังต่อรองได้อีกจ้ะ
ต่อรองอะไรอีกเนาะนะครับผมส่งฟรีจากโลกครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลยั่จ้ะ
ท วภาคอีสานนะครับพี่น้องมาเห็นงัวโตเห็นโตแล้วมักหรือว่าเบิ้งคลิปแล้วชอบ โทรมาเลยครับพี่น้องนะครับผมโอนมัดจำมางัวหอดหนาคอกจังใจส่วนที่เหลือก็ได้ครับพี่น้องบ่ต้องกังวลนะครับหอดคอกหอดฟาร์มตรวจรายละเอียดต่างๆนะครับผมเผลอๆเอาหมอมานางถาไปหอดลงตรวจกันเรียบร้อยจ่ายเงินกันหนาคอกได้แหงดีครับพี่น้อง
จ้ะ แม่นจ้ะแบบนั้นทั้งดีเลยจ้ะ
นะครับผมอแมนดาน้องว่าสิได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมบ่ต้องปล่อยเวลาให้ล่วงเลย อันนี้คือการซื้อขายทุกคนก็เงินออกจากกระเป๋าก็อยากได้ของดีนะเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับมือใหม่ผมก็แนะนำด้วยครับพี่น้องมาบ้านมาซองแล้วมาเบิ่งงัวทอง มาเห็นตัวจริงมาจับมาบายแบบนี้แล้วจึงตัดสินใจก็ได้ครับพี่น้องจึงได้ก็ได้มาบ้านแล้วนะครับเบิ่งคลิปแล้วก็
แม่นจ้ะ มาลูบมาคลำมาบายเบิ่งจ้ะ
ขับรถมาข้าวเดียวครับพี่น้องนะครับผมนะครับฉลองกับพี่กับน้องแล้วตื่นยามมื้อเช้าก็จังขับรถมาเบิ่งก็ได้ครับพี่น้องมีเวลานะครับหลังจากเบิ่งคลิปเอาตัวต่อไปเนาะครับเนาะนะครับขยับใส่ขึ้นมาอีกครับพี่น้องอันนี้ก็150ขึ้นนี่150บวก เบิ่งท่ายืนนี่เป็นยังพี่น้องงามคักเบิ่งเนี่ย นะครับ
แม่นี่157จ้ะ
157นะครับผม ว่ามันปั่นไว้ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ ยืนเทียบกับอแมนดาครับผมโอ้โหแล้วครับพี่น้อง
แม่นี่อัน ซื้ออีอันแม่จืดจ้ะจืดแห้ง
เอานะครับผมซื้อสาวจืดเนาะ <laughs> ซื้อสาวจืดครับพี่น้องนะครับผมท้องจะเดือนแล้วครับในท้อง
ท้องได้ โอ้ยหลักก็บ่ได้นับอ่ะ20ผสม24กันยา
ผสม24กันยาก็คือปลายเดือนเก้าครับพี่น้องปลายเดือนเก้านะครับกับ6เดือนนะครับผมก็นับกับ6 เดือนกว่าๆครับพี่น้องเป็นสาวท้องแรกด้วยเนาะ
ประมาณ 7 บ่าย 6 เดือน แม่นจ้ะสาวท้องแรกจ้ะ
สาวท้องแรกนะครับผมท้องกับ
สูง
KF31 ด้วยครับพี่น้องนะครับออกเป็นลูกกระทบฮินดูบาซินนะครับผมเบิ้งพี่น้องหางยาวจนหอดเล็บน้อยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เชื่องดีเบิ้งพี่น้องนะครับ น้องอแมนดาจับยืนนิ่งเลยนะครับฟังราคานะครับบัตรครับพี่น้องมักน้ำบัตรนี้
เปิดไว้78,000จ้ะ
78,000สาวท้องแรกท้องกับ KF31 นะครับพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นพอพันธุ์นะครับที่ทรงลูกงามแห้งครับพี่น้องยิ่งเจอกับลูกกระทบนี่ยิ่งตอบโจทย์เลยครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมลำดับที่4ด้วยครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมน้องคุ้มขึ้นหมายเลขให้นะครับผม
ตัวนี้สูง157จ้ะ
157นะครับผมซึ่งเป็นสาวทองแรกพร้อม
จ้ะ
นะครับผมเอา นะครับใหญ่งามครับพี่น้องเบิ้งเล็บก็ดีนะครับ
อีหล่า
ชีดลางกับกระชับนะครับ
อีหล่าลืมมันแจ้งลูกค้าจ้ะ รับประกันตำหนิ15มื้อเด้อจ้ะของแถมกะหัวอาหารกระสอบหนึ่งแล้วก็ข้าวโพดบดกระสอบหนึ่งจ้ะแล้วก็เกลือแร่ก้อนหนึ่งแถมตลอดไปเลยจ้ะ
ครับ ครับผมเอานะครับก็คือมาตรฐานการซื้อขายเนาะงัวออกจากคอกจากฟาร์มไปแล้วในส่วนพี่น้องข้างค่าตำหนิหมองใดจะงัวแม่นี่พี่น้องว่า มองเพิ่นเว้ามาตำหนิมองนี้มองนี้นะครับมันมีให้พูดคุยกันก่อนหอดคอกนะครับไปถึงพี่น้องรูปค่ำจังสี่ละพี่น้องพี่เบิ้งหูเบิ้งหางนะครับผมจับเบิ้งมองใดที่พี่น้องค่าใจมองใดโดยเฉพาะนะครับขั้นงัวทองว่ารับประกันทองก็อยากให้ตรวจซ้ำนะครับผมแต่ขันไผบอกว่าเสื้อใจน้องอแมนดาเสื้อใจฟาร์มนี่มีคุณภาพก็บ่ต้องกังวลครับพี่น้องนะครับกันเพื่อนมาทองก็คือนะครับยืนยันกัน หรือว่ามาหอดคอกแล้วเนาะนะครับผมอยากให้เอาหมอมาตรวจเบื้องน้ำกันก็ได้เนาะนะครับผม
จ้ะเอามาตรวจนำกันก็ได้จ้ะ
เอาภายใน15วันนะครับ นะครับจังบ่ได้มีข้อสงสัยต่อกันต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ใหญ่คือกันครับพี่น้อง
จ้ะ
ได้หนาได้ลึกนอกตั้งเป็นงัวผูครับพี่น้องตัวนี้ก็ออกลูกกระทบคือกัน ท้องที่ใดค่าท้องครับตัวนี้
ท้องที่สองจ้ะ
สองค่าท้องเนาะครับเนาะนะครับผมท้องพอได้อยู่ครับ
KF31 จ้ะ
ท้อง 31อีกแล้วครับพี่น้องนะครับผมถ้าเทียบกับแม่สาวตัวนี้ก็ เป็นท้องที่เท่าไหร่ก็ครับ
ท้องที่สองจ้ะ
ท้องที่2นะครับท้องกับ KF31 นะครับพี่น้องมือผสมกับเดือนกันยา65นะครับผมกับ6เดือนกว่าคือกันครับพี่น้อง6เดือนคือกันนะครับเขา6เดือนคือกัน
ไล่ๆกันจ้ะ
เอาไล่ๆกันครับพี่น้องยกคู่ไปกับคอดต่อดากันเลยครับพี่น้องนะครับเอาตัวนั้นเลือดตัวนี้สิคลอดก้อนเท่านั้นแหละครับพี่น้องบวกลบ20มืองัวคลอดนะครับผม เอาตัวนี้ได้หนาได้ลึกเด้อพี่น้องเบิ้งขอขาหลังทรงพลังนะครับขาใหญ่มัดกล้ามเนื้อ ชัดเจนครับพี่น้องตัวนี้นอกตั้งหลังตรงเลยครับ
ถ่ายเต็มๆจ้ะ
นะครับงามๆไข่ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้แล้วที่สำคัญนะครับสังเกตเบิ้งลำตัวจะมีความลึกนะครับผมก็ด้วยอายุน้ำมันแหละครับผมแต่เทียบกับงัวสาวตัวก้อนนั่นนะครับก็ด้วยอายุน้ำนะครับก็คือถือว่าเป็นเต็มเป็นแม่บล็อกเกรดหุ่นเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับหลายเป็นได้ครับเปิดไว้แม่นี่ขั้นพี่น้องมักน้ำ
79,000จ้ะ
79นะครับราคางัวทองนะพี่น้อง79พี่น้องก็ต่อลงอีกจักหน่อยนะครับผมแล้วก็ค่ารถไม่ต้องกังวลส่งฟรีฮอดหน้าคอกแน่นอน
จ้ะ
มาต่อน้ำน้องอแมนดาเบิ้งนะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรรายละเอียดผมขึ้นให้นะครับ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับพี่น้อง นะครับโอ้ยผัวหางไหมนะครับกับตัวบางหันว่ามันบ่หนีกันเลย นะครับก็ถือว่าเป็นเกรดบล็อกเดียวกันที่อแมนดาครับพี่น้องแต่ละตัวนะครับใส่ใหญ่ๆเลย ตัวต่อไปนี่ก็ใหญ่เลยครับพี่น้องนะครับผมตัวต่อไปนี่ก็ว่ามันคักคือกันนะครับตัวนี้ก็เป็นสาวทองแรกป่ะครับตัวนี้คือทองสอง
ท้องสองจ้ะ
ทองสองครับพี่น้องแม่นี่อุ้ยพี่น้องเบิ้งหุ่นเพิ่นเนี่ยปวดแล้ว นะครับผม เอานะครับตัวนี้ สูง100เท่าไหร่ถามส่วนสูงกันครับอันนี้
157จ้ะ
157ครับพี่น้องยืนยกปานจงอางครับพี่น้องนะครับพึ่งขึ้นเลยครับพี่น้องเบิ้งลักษณะการยืนก็คือติดฮินดูบาซินมาล่ะพี่น้องนะครับผมฮินดูบาซินง่วงงามยุคสมัยก่อนก็ได้ยืนยกปานนี้นี่โอ้ยยงสนามนี่งามแห้งครับพี่น้องตอนนี้ก็ติดทองเรียบร้อยแล้วเนาะ
ติดท้องเรียบร้อยจ้ะ
พอใดครับในทองมานี่
KF31 จ้ะ
KF31 คือกันครับพี่น้องเอาเลือกเอา31มา3ตัวแล้วพี่น้องนะครับใส่ใหญ่ๆเลย 3 แม่ต่อกันลูก
สามแม่เลยจ้ะแถวนี้
KF31 ในทองครับพี่น้อง ประกันทองให้พร้อมนะครับผมเอาตัวนี้ในทองก็ผสมวันที่31เดือนมกรานะครับผมกับ นะครับผม2เดือนกว่าๆเนาะนะครับ 2เดือนกว่าๆตรวจเศร้าเรียบร้อยประกันทองให้ตัวนี้ปากใหญ่ดำนะครับคลิปหูดำนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับล่ำยาวปานรถไฟพี่น้องนะครับ
เขาเป็น F1 มีใบจ้ะ
นี่ นี่ใส่เชียงเชียงตอนนี้จด F แล้วเนาะ
จ้ะมีใบพร้อมเลยจ้ะ
เอาตัวนี้แม่นี่สตาร์ทให้ F1 เลยเด้อครับพี่น้องสตาร์ทให้พี่น้องเป็น F1 แล้วลูกสาวของตัวนี้ออกมาจด F2 ได้ครับพี่น้องนะครับเบิ้งเครื่องดำโวดผัวหางยาวนะครับชีดล่างกระชับดี เอาหลายปานใดครับบัดที่นี่ขั้นพี่น้องมักน้ำเว้าราคาสู่ฟังกันนะครับผม
เปิดไว้89,000จ้ะ
80,000กับอีก 9,000 ต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องนะครับ89ต่อรองได้นะครับกับงัวแม่ทองใส่ใหญ่ขนาดนี้ผมบอกเลยว่ากับส่วนสูงมาเท่าไหร่ครับ
157ค่ะ
157นะครับผมสุดคุ้มแน่นอนเติมเนื้อ31เข้าไปได้เส้นหลังตรงๆร่ำเงี้ยวๆกากแม่นะครับที่เหลือเป็นเนื้อเติมถ่ายเข้าไปอีกผมว่าเด็ดครับพี่น้องคูนี่ลงโตเลยหลายท่านถ้าเลี้ยงลูกกระทบแต่ใส่31จะหู้ว่าครับพี่น้องว่าลูกออกมานะครับตอบโจทย์ดีไม่ว่าจะเป็นตระกูล KF นะครับผมเบิดไปครับผมบาดนี้
บ่จะเหลือสาวหน่อย
เหลือ2 สาวน้อยเนาะครับเนาะเอาสำหรับผู้รักเด็กอยากจะนะครับเอาไปปั่นเองเอาไปทับเองนะครับผมก็มีสาวน้อยอยู่2ตัวนะครับมาเบิ่งตัวที่แรกก่อนนะครับเนาะตัวนี้
งามๆจ้ะ
F ได้ครับผม
ตัวนี้ F1 จ้ะ
ตัวนี้ F1 นะครับผมลูกสาวพ่อได้ครับ
TK007 ค่ะ
TK 007นะครับพี่น้องนะครับผมเจมบอลเนาะนะครับ TK 007อายุกี่เดือนแล้วนะครับ
แม่นจ้ะ อายุ7 11เดือนค่ะ
อายุ11เดือนนะครับผมส่วนสูงก็ขึ้นไป130บวกเนาะ130บวก35บวกขึ้นไปนะครับผมสีแดงเข้มครับพี่น้องตัวนี้บ่มีแป้วเลยบ่แดงแต่แขวครับพี่น้องมีสำหรับผู้มักแดงล่ำยาว แล้วก็ใหญ่สูงใหญ่ด้วยครับพี่น้องแม่เพิ่นร้อยเท่าไรครับ
150บวกจ้ะ
แม่152บวกนะครับผมหลายไปไหนครับเปิดไว้ F1 สาวหน่อยตัวนี้
เปิดไว้39,000จ้ะ
30,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้องนะครับ39ตัวนี้ F1 นะพี่น้องนะครับสาวหน่อยตัวนี้เป็นวัว F1 นะครับมีใบได้ใบมาไปพ่อ
อันใบส่งจดอยู่จ้ะ
ใบส่งจดอยู่ครับพี่น้องนะครับใบส่งจดอยู่นะครับผม เอานะครับต่อรองได้นะครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับสาวหน่อยที่เด็ดเลยพี่น้องอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง
เจ้าเนื้อเจ้าหนังจ้ะ
หูสันเป็นบรามันนะครับผมเนื้อเต็มๆย่นๆเลย เอา ผู้มักงัวย่นๆจนได้เอาเตารีดเอาพุ่นละพี่น้องเบิ้งนะครับผมช่วงนี้นะครับผมเติมเนื้อได้อีกหลายครับพี่น้องหลายท่านว่าให้มันหนังย่นๆทั้งสี่ละกินจังไดมันยังไข่ขึ้นไข่ขึ้นนะครับอ้วนดีนะครับผมแล้วก็หูสันเป็นบรามันซึ่งโตเร็วครับพี่น้องนะครับเนื้อมาเร็ว อายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้6 เดือนลูกสาวพอไดครับ
6 ลูกสาว KF68 จ้ะ
ลูกสาวกาเลต KF68 F1 นะครับทรงจดกับสมาคมเรียบร้อยหูสั่นเป็นบรามันเด้อครับพี่น้องนะครับเบิ้งต้นโตเพิ่น เอาเล่าลางก็รับดีครับพี่น้องเนื้อไทยเต็มตูดเลยนะครับขอขาหลังก็ดีนะครับส่วนสูงมีอยู่ประมาณ127 128นะครับคร่าวๆนะครับผม
จ้ะ 127จ้ะ
เอาขั้นพี่น้องมักนะครับอยากเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์อยู่คอกอยู่ฟาร์มสตาร์ทเอาไปเริ่มที่ F1 นี่หลายปานใดครับผมเปิดไว้
49,000จ้ะ
49 ราคานี่ต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง 40,000 กับอีก 9,000 บาท ราคานี่รวมส่งเรียบร้อยฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับผม มักกะต่อเอาครับพี่น้องนะครับผม ยังต่อได้อีกหลายครับพี่น้อง น้องอแมนดาว่าให้โทรมาพูดมาคุยกับเพิ่นเอานะครับผม อยากให้พี่น้องได้ของดีไปเลี้ยงนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์จังซี่นะครับ มาบ้านมาซอง ผู้ลางคนเบิ่งแต่คลิปในลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสาน เฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด ได้กลับมาฮอดบ้านแล้วนะครับ มีเวลาเชิญชวนครับพี่น้อง อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับ นั่นก็คืออแมนดาฟาร์มนะครับผม มีแต่ไซส์ใหญ่ๆบิ๊กๆเลยนะครับผม บ่ว่าจะเป็นโตพุ่นครับพี่น้องนะครับผม ค่าก็บ่สูงเนาะนะครับ แม่ท้องตัวที่แรก 70,000 กว่าเนาะ
เออ 59,000 จ้ะ
59,000 ครับ ตัวนั้น 59,000 ครับพี่น้องนะครับ กลุ่มนี้เท่าไหร่ครับ สาวตัวนี้
ตัวนี้ 78,000 จ้ะ
78,000 ครับพี่น้องนะครับ ราคายังต่อรองได้อีกครับพี่น้อง ได้ตัวท้องไปพร้อม ท้อง 6-7 เดือนไปลองไปเลี้ยงอีกประมาณจัก 2 เดือนก็คลอดแล้ว ปัก อบต. สะอาดสมบูรณ์เลยครับพี่น้อง เพราะว่าผมมาถ่ายคลิปผมก็ปัก อบต. สะอาดสมบูรณ์มาจอดหน้าให้เพิ่นรับเข้ามาในฟาร์มก็ได้ครับพี่น้อง
อยู่ใกล้ อบต.
นะครับผม จ้ะ เอาแอดไลน์อยากมาชมตัวจริงอีกจักรอบหนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ใด เบอร์ไลน์เบอร์ใดก็ครับ
098 ค่ะ
ครับผม
563 ค่ะ 1062 ค่ะ
ครับผม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะ
จ้ะ แล้วก็อีกเบอร์จ้ะ 0855321958 ค่ะ
ครับผม เอานะครับผม มื้อนี้ก็มีแต่ไซส์บิ๊กนะครับ ฝากไว้ครับพี่น้องนะครับผม น้องอแมนดาเพิ่นก็งัวเพิ่นก็คัดมามีแต่ของดี พี่น้องบ่ต้องกังวลนะครับ เรื่องตำหนิต่างๆ พูดคุยนะครับ ทักทายกันมาได้นะครับผม พูดคุยกันได้ ฮอดหน้าคอกก็จั่งจ่ายนะครับผม เบิ่งให้ชัดเจนซะก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทีมงานอแมนดาฟาร์มหลายๆเด้อครับพี่น้อง แล้วก็น้องอแมนดาเพิ่นมานำเสนอของดีให้ในช่วงเทศกาลนะครับผม อย่าลืมได้งัวนำเพิ่นไป อย่าลืมทวงของฝากเด้อครับพี่น้อง <laughs> นะครับ มีของฝากให้พี่น้องได้ติดไปไว้คอกไว้ฟาร์มนะครับผม งัวดีนิสัยเชื่องๆแบบนี้ก็ฝากไว้ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณน้องอแมนดาหลายครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ